ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับวันนี้มี แม่ลูกผูมาเปิดราคาครับ เดี๋ยวมาถามราคาน้ำหมอติมเพิ่นเลยครับ เปิดไว้หลายปานใดหมอติม
เปิดไว้45,000 บาทครับผม
เปิดไว้45,000 บาทเด้อครับพี่น้อง ต่อรองราคาได้เนาะ
ครับผม
ต่อรองราคาได้ครับขอเบอร์โทรแน่
062ครับ
062
532
532
7832ครับ
7832ครับพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นครับ โทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นได้เลยครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้แม่ลูก ลูกผู้ครับ
ครับผมลูกผู้ครับ
ลูกอายุ
ลูกอายุ 10 มื้อครับ
ประมาณ 10 มื้อเนาะ
แม่นครับ
ประมาณ10มื้อครับ เขาก็ออกมาใหม่ๆครับพี่น้อง สนใจก็โทรมาต่อรองราคาเอาครับหรือว่าพี่น้องจะเข้ามาชมตัวจริงกับเพิ่น อยู่หน้าคอกได้เลยครับ พิกัด หน้าคอกเพิ่นก็อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ โทรเข้ามาก่อนก็ได้ครับก่อนจะเข้ามาถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ครับ นี่ครับ หาเบิ่งรายละเอียดแม่ครับ แม่นี่ท้ายสูงหลายปานใด
แม่ไทยสูง147ครับผม
ท้ายสูงอยู่147ครับพี่น้อง ตำหนิมีบ่
บ่มีครับผมรับประกันตำหนิให้ครับ
เพิ่นรับประกันตำหนิให้อยู่เด้อครับพี่น้องขาถกขาถอนส่วงสุดหางดงหางดอก เพิ่นรับประกันตำหนิให้ครับ นมติงบ่มีดอกเนาะ
บ่มีครับผมประกันให้ครับ
ประกันให้ครับพี่น้องนมติงกับบ่มี แม่นี่ก็แข้งขาใหญ่ดีครับพี่น้อง ลำโตยาวตะหนอกใหญ่เนื้อหนังหนาเลยครับ เบิ่งครับ ลูกก็เฮาก็10 มื้อครับ ลูกถึกครับเป็นลูกโตเนาะ
ครับผม
เป็นลูกผสมโตมากครับพี่น้อง ได้ลูกมาแล้วจักตัวมาติแม่นี่
งัวลูกสองครับผมตัวที่สองเดือนตามนะครับ
งัวลูกสองครับพี่น้องยังสดๆอยู่ ลูกสองตัวนี้แหละครับนี่ตัวอยู่ข้างหน้านี่แหละ ลูกที่สองครับ ลูกสามก็รอผสมครับเอาไปเลี้ยงเอาไปขุนเอาครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็เหมาะสมดีอยู่ครับ โครงสร้างดีครับงัวแม่นี่ เบิ่งครับ ราคาก็บ่บอกครับ40,000เท่าไหร่ก็
45,000ต่อรองได้ครับ
45,000 บาทต่อรองราคาได้เด้อครับพี่น้อง เบิ่งทายงทายางครับ
งามอย่างดีครับหางยาวๆไปลึกๆ
เนื้อหนังดีครับ
ลูกยาวก็ยาว
ตะหนอกใหญ่ มึงลูกครับ ลูกยาวดีพร้อมทั้งยาวทั้งสูงครับลูก กินนมเก่งเป็นตาใหญ่เร็วอยู่ครับพี่น้อง เกียกต้มเกียกขี่บ่เงื้อ
งานครับ
เต็มขาครับบ่ได้ล่าง
เพิ่งเอาลงเครื่องใหม่ๆ
ถึงเอาลงรถมากครับพอดีมาพอกันก็มาท้ายเลยครับพี่น้อง ไปสนใจก็โทรมาต่อรองเอาเด้อครับพี่น้อง45,000 บาทต่อรองราคาได้ครับ
ครับผมต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้
ถือ ครับ
ราคาก็พอเลี้ยงครับพี่น้องราคา ต้นโตแม่นี่สุดยอดเลยครับ ถ้า อ้วนๆนี่แฮงสิเป็นตะเบิงกว่านี้ครับยังลูกกินนมแน่จังสวงอยากกระบกแน่ผอมแน่จักน้อยครับ บ่น่าเกลียดครับ โหอยู่เนาะมาติมเนาะ
หูอยู่ครับจับได้ใบได้อยู่ครับ
จับได้ใบได้ครับพี่น้องว่า หาเบอร์โทรอีกรอบเนี่ย
062ครับ
062
532
532
7832ครับ
7832ครับพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นครับ โทรมาต่อรองราคาเอาครับ45,000 บาทต่อรองราคาได้ครับ
ต่อรองได้ครับ
เบิ่งครับ
เจ็บๆเลยแหละครับตัวนี้
สีแดงทั้งแม่ทั้งลูกครับถ้าเป็นตัวแม่ก็สิได้การครับพี่น้อง ท้องหนาก็ไป รุ่นเอาครับใส่แยกเพศเอา
ใส่พอหลอดคือสีงามดีครับ
ใส่พอหลอดเนื้อหนังดีๆพอดังๆใส่ครับเบิ่งครับ บ่ได้ขี้ลายเด้ครับพี่น้องอันง้อแม่นี่
เนี่ยนะ
ทั้งหนาทั้งลึกลำโตยาวแต่นอกใหญ่ แข้งขากับบักใหญ่เลยครับเบิ่งครับ บ่ธรรมดาครับแม่นี่
เอ้ยยัง วันทั้งวัน
เมื่อพี่น้องอยากได้พ่อคุ้มฝูงอยู่บ่ครับพุ่นพ่อคุ้มฝูงเพิ่น
งานครับ พอก็ผมลูกพี่เอาลูกโจครับผมปี6 เดือน
ลูก VL โลโจปี6 เดือนเพิ่นว่า พุ่นครับ หน้ากดพอพัน อีกบ่หลายเดือนก็สมได้ ใครอยากได้ก็จังโทรมา ถามราคาเพิ่นเอาราคาหลายปานใดมาเดียม
นี่เปิดไว้37,000 บาทครับ
37,000 บาทครับพี่น้องพอพันครับ
สูง140บวกอยู่
เฮากับปีกว่าครับพี่น้องถ่ายสูงประมาณ140บวก เบิ่งครับงามครับ
ดอกง่ายดีครับ
หนอกไงไปคุ้มฝูง งัวไทยเนาะพอดีครับพี่น้อง ความหนาความลึกความยาว สมส่วนครับมาเถิกตัวนี้
อายุปีกว่า
เบิ่งครับ ราคาเท่าไหร่ก็
37,000 บาทครับ
37,000 บาทครับพี่น้องต่อรองราคาได้ เบิ่งครับอยากได้แม่ลูกหรือว่าอยากได้พ่อพันธุ์ก็โทรมาต่อรองเอาครับพี่น้องราคาเบาๆจับต้องได้ครับงามครับเถิกนี่ คุ้มฝูงได้สบายครับ
แข้งขาพอดีเบิดครับ ประกัน
ประกันเนาะประกันตัวอย่างแข้งขาคาทุกคาถอนส่งสุดทางดงหางดอกเพิ่นรับประกันเลยครับ
ประกันให้เลยครับ
พ่อพันธุ์เกียรติพ่อพันธุ์พุ่นละครับ
ทางนาตาสั่งรอดีครับ
รอครับพิษตะบริเหตุเขาเนาะ
แม่นครับนอกตั้ง ดี
เบิ่งโดดครับต้นโตเพิ่น ไผมีงัวไทยไทยกลางไทยใหญ่จังซี่ คุ้มฝูงในการเลยครับพี่น้อง
รอดีครับ
ใจลูกดีแน่นอน
แน่นอน
เอาไปเลี้ยงอีกจัก ครึ่งปี
สมแล้วครับตัวหนึ่ง
สมแล้วบ่
แม่นครับ
สมได้แล้ว
ตัวหนึ่ง
สมได้แล้วเพิ่นว่า
สมได้แล้วครับเอาไปหอดก็ไปสมเรื่อยๆแม่นครับตัวนี้สมได้แล้ว
ไปหอดไปสมได้เลยเนาะ
ไปคุ้มหัวใหญ่รอดนี่ครับ เอาลองสมมึงแล้วครับตัวหนึ่ง
เพิ่นลองสมเบิ่งตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง
ครับ
เอาไปก็ไปปล่อยถ้าปล่อยมันสมเลยเนาะ
แม่นครับ
ใส่งานได้เลย
ใช้งานได้เลยครับไปหอด
เบิ่งเดือดครับตะนอกนี่สุดยอดเลยตะนอกใหญ่ตั้งดี บ่ล้มบ่เอียงครับ แข้งขากับบักใหญ่เลย สีแดงธรรมดาครับ
ยังบ่ทันได้อายุครับเดี๋ยวอายุสิออกดำเลยล่ะ
คันอายุดีก็สิท้ายดำ เอาสนใจก็โทรมาครับเอาเบอร์โทรอีกรอบเนี่ยมาดิม
062ครับ
062
532
532
7832ครับ
7832ครับ
ต่อรองเลยครับ
37,000 บาทครับ พอพันส่วน แม่ลูกผู้ 45,000 บาทครับ ต่อรองราคาได้ทั้งสองตัวครับ สนใจตัวใดก็โทรเข้ามาต่อรองราคาเอาครับรถส่งรถหยังเพิ่นมีครับพร้อมมัดจำเพิ่นก็
ส่งครับผม
ส่งให้ข้าวเดียวแล้วครับพี่น้องเพิ่นส่งไปส่งเองครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆดนๆมาทายเทียครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม นี่ครับ เลือกเอาครับ เป็นว่าผสมได้แล้วก็ ลองเอาไปเบิ่งครับ
เรื่องสองตัวราคาเดียวกันตัวดำตัวหนึง
ตัวพุ่น
มันอยากตื่นคนเนี่ย
ตัวพุ่นราคาเดียวกันครับตัวพุ่นอยากเตือนคนเพิ่นว่า เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม